นี่ติ๋มมาอีกวันหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวติ๋มพาเข้าไปด้านในเนาะค่ะเนาะ ไปดูดอกไม้สวยๆกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ติ๋มพาเข้ามาด้านในแล้วเนาะ ค่ะ เดี๋ยวติ๋มก็กลับกล้องให้ดูดอกไม้สวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ บอกว่าจะกลับกล้องแล้วไปปิดวิดีโอเฉยเลยเพื่อนๆนะคะดอกไม้ด้านในนะคะเพื่อนๆ ติ๋มมาอีกวันหนึ่งเนาะ นี่คือสวนบวกหาดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะจ๊ะ สวยไหมเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ติมติมจะออกมาแมคโครนะท่านเนาะ ก็เลย มาซื้อกับข้าว ก็เลย เบื่อเบื่อด้วยล่ะค่ะเพื่อนๆนะคะ มาเก็บ ภาพ ดอกไม้สวยๆเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ สวยงามค่ะ ไป เดี๋ยวจะไปดูกันที่อื่นเนาะค่ะเนาะ เนาะได้เห็นดอกไม้มันก็ชื่นใจจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ในสวนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สวย ให้ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะอยู่กับดอกไม้เนาะค่ะ นี้จะเป็นลานเตะตะกร้อตอนเย็นนะจ๊ะเนาะ ก็จะมาทำเป็นอย่างนี้ ชมไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คุณพาเดินเนาะ ค่ะเพื่อนๆตรงที่ติ๋มยืนนี้เป็นศาลานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นลูกบอลลูนนะคะ มันเป็นที่พักผ่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไปไปเดิน ดูดอกไม้กันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆได้ผ่อนคลายนะคะ สวย ก็จะทำเป็นรูปตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ถ้ามาในนี้ก็มีการตรวจอุณหภูมิด้วยนะคะเพื่อนๆ ติมมาอีกวันหนึ่งเนาะ รู้สึกเบื่อเบื่อ สวยไหมคะ ค่ะเพื่อนๆ พี่ติ๋มจะหมุนกล้องเนาะค่ะเนาะ น่ะเป็นศาลา ด้านหลังเป็นศาลา พี่ติ๋มถ่ายปลานะคะเพื่อนๆ ปลานิลปลา คาร์ฟนะคะเนาะ ปลาดุกอย่างเงี้ยจ้ะไป ติดพาเดินเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เพื่อนๆตรงนี้จะเป็นกล้วยไม้ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนบวกหาดนะคะเพื่อนๆอยู่ในตัวเมืองเนาะค่ะเนาะ สวยงามมาก ค่ะ เดี๋ยวจิมพาเข้าไปด้านใน นะคะเพื่อนๆ คุณ นะคะอันนี้เป็นดอกจริงนะคะ เพื่อนๆ ค่ะกล้องก็ยาวอยู่ ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ โอ้ยเสียงกับกับกล้วยไม้นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ามาด้านในนะคะ แต่สวย ดูเพื่อนๆ ตรงนี้ก็สวยค่ะ เพื่อนจ๋า นี่ก็สวย อันนี้ดอกจริงนะคะเพื่อนๆสวยมาก ค่ะเพื่อนๆนี่สี สีเหลืองสีม่วง นะคะเนาะ ติ่มกับมือกับกล้องนี้โอ้ย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ โอ้ย ไปพี่น้องไป <laughs> พี่น้องจ๋า งามบ่ พี่น้อง นี่จ้ะ อยู่ในดง กล้วยไม้ค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไอ้ก้อนน้ำติ่มบ่ อันนี้ก็งามเด้อจ้ะเด้อ พี่พี่น้อง อันนี้ก็สวยพี่น้องจ๋า ติ๋มจะเอาความงามให้เบิ่งพี่น้อง หันมาหาติ๋มได้กับแบบบ่ได้เห็นดอกไม้งามๆเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่จ้ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ งามบ่จ้ะ มาพักผ่อนได้นะคะเพื่อนๆ อยู่กับดอกไม้เนาะค่ะเนาะ มันก็แบบมันมีความสุขนะติมว่า พี่น้อง ค่ะพี่น้องจ๋า มันได้ผ่อนคลายเนาะจ้ะ ชมดอกเอ่อกล้วยไม้งามๆไปกับติ๋มเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ผ่อนคลาย ได้เห็นดอกไม้งามๆพี่น้อง สดชื่นดีค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ เดี๋ยวผ้ายางเนาะพี่น้อง นี่ค่ะอุ้ย ตกใจ อันนี้เป็นไฟได้จ้ะเด้อเนี่ย พี่น้อง ก็จะ มีปลาซื้ออาหารมาให้แต่ได้นกกะที่ไม่แย่งเอาเนาะค่ะเนาะมาแย่งกินนั่นคือนะจ๊ะ นักศึกษา น้องๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดสีเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ที่เป็นต้นนี่ติมโมหูว่าเป็นดอกอย่างเน้อพี่น้อง ค่ะ ครับน้ำพุ มีสายลุงพร้อมนะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะติ๋มก็ขอฝากช่อง Tim channel by สไตล์น้ำเนเด้อจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณอ่า ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อนใหม่จ๋าเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้ะจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของติ๋มเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย